โอเค ถึงที่เทศบาลตำบลสวนหลวงแล้วนะครับ ใหญ่มากนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราถาม ไปหาหมู่ที่ห้าก่อนก็แล้วกันนะครับ บ้านหลังเป้าหมายของเราอยู่หมู่ที่ห้าตำบลสวนหลวงนะครับ เนาะ โอเค แล้วไปถึงหมู่ไอหมู่ห้าปุ๊บ เดี๋ยวเราก็ไปถามหาหน้าเอ่อบ้านของผู้นำชุมชนอีกทีนึงเนาะ โอเค ขอตัวเข้าไปถามข้างในก่อนนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสถานที่ราชการเนาะ เขาไม่ให้ถ่ายข้างใน เดี๋ยวริวรอพี่อยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ภารกิจแห่งความหวังวันนี้ อีเต้ยจะไปตามหาลูกชายให้แม่จิ๋มครับ พลัดพรากกันประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปี แบงค์วงแก้ว ที่ได้ข้อมูลมาอยู่สมุทรสาครเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าแบงค์จะอยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับ
ตรงนี้ครับ ได้ข้อมูลมาตะกี้เข้าไปถามพี่เขาข้างในก็คือ ตรงนี้คือหมู่ห้า พี่เขาบอกว่า เดี๋ยวออกไปตรงเนี้ย ตรงที่เราเลี้ยวเข้ามาเทศบาลสวนหลวงตะกี้เขาบอกให้เลี้ยวซ้ายไป แล้วก็ขวาไปมันจะเจอบ้านผู้ใหญ่ตรงนั้นแหละ เขาให้เบอร์ผู้ใหญ่มาด้วย หมู่ห้า นี่นี่นี่ ไปเดี๋ยวลองไปตามตรงนี้กันไปหาผู้ใหญ่กันก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปหาลูกบ้านของเขาเนาะไป ผู้ใหญ่เอกพัฒน์
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ผู้ใหญ่เอกพัฒน์ครับ
ครับ
ผมเต้ยนะครับผู้ใหญ่จากเพจอีเต้ยอีจันครับ พอดีผมจะมาตามหาลูกชายให้แม่เขา แล้วก็ผมไปเช็คมาเนี่ย มีชื่ออยู่เป็นลูกบ้านของพ่อผู้ใหญ่นะครับผม อยู่ที่หมู่ห้า
ครับ
ครับผมบ้าน
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่หนึ่ง
เป็นหมู่บ้านเอื้ออาทร
อ่าฮะ เอ่อเป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรเหรอครับผม
ใช่ใช่
อ๋อหมู่บ้านเอื้ออาทรโอเคครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ ครับ
ครับผมสวัสดีครับ มันเป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรงั้นแสดงว่าเป็นห้องพักห้องพักห้องพักอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละครับคือเป้าหมายของเรา
อยู่เด้ ตึกไหนก่อนนะร้อยกว่า
ตึกเป็นร้อย ดิฉันจะหาเจอยังไงคะ ตึกเป็นร้อยนี้ นี่เขาต้องระบุตึกบอกเขา
นี่นี่นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันร้อยมันร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยสามเจ็ดอ่ะอันนั้นมันเท่าไหร่
อะไรอะไร
เราจะได้นับตึกต่อ
ร้อยสองอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมมันเป็นเล็กๆอยู่นะมันเขียน
อันนี้มันร้อยกว่าร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ร้อยยี่สิบเจ็ด ทับสี่สิบสี่ทั้งหมดทับสี่สี่หมดแต่อันนั้น
อันนี้มันร้อยอ่ะ
เมื่อทราบพิกัดบ้านเลขที่แล้ว ทีมงานก็รีบเดินทางต่อ แต่เมื่อมาถึงตอนนี้ไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนเลยนะครับ
เอ๊ะเรามาทางไหนอะ
ตรงตรงตรงไปสุดตรงไปให้สุดเลย
โน่น ขวานะ ขวาหรือซ้าย
ซ้ายซ้ายพี่ซ้ายขวาตันใช่
ซ้ายเหรอ เคหะสำนักงานเคหะ เราลองจอดแล้วเราลองไปถามดูไหม
ในที่สุดเราก็เจอตัวช่วยครับ
สวัสดีครับ จะรบกวนหน่อยมาจากเพจอีจันนะอีเต้ยอีจัน จะมาตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกันนะครับผมพี่
เดี๋ยวขอชื่อหน่อย
ได้ ลูกชายชื่อแบงค์วงแก้วชื่อนี้เลยจ้ะพี่
เดี๋ยว อ๋อ
แบงค์วงแก้ว
เดี๋ยวลองหาจากนามสกุลเอาเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ครับผม เดี๋ยวพี่เขาค้นให้นะครับ
รออยู่สักพัก พี่เจ้าหน้าที่ก็กลับมาพร้อมกับข้อมูลของเจ้าของห้องตามที่อยู่ที่เราตามหา
ให้อยู่ครับ
ชื่อคู่สัญญาเป็นชื่อคนนี้แต่ว่าไม่
ผู้สัญหมายถึงว่าเจ้าของห้องเหรอครับ
เจ้าของห้องใช่ค่ะเราจะรู้แค่ข้อมูลว่าเจ้าของคู่สัญญาเป็นใคร
คือใคร
ใช่
อันนี้คือเบอร์ของเจ้าของห้องใช่ไหมโอเคได้ขอบพระคุณมากครับพี่
เบอร์โทรใช่ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ โอเคพี่เขาน่ารักมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองโทรหาเจ้าบ้านคนนี้ดู
หมายนี้ยังไม่เปิดให้บริการค่ะไม่มีเลขหมายที่คุณเรียก
บ๊ายบายเลย
กรุณาตรวจสอบเลขหมาย
ทำไมล่ะ
ยังไม่เปิดให้บริการค่ะไม่มีเลขหมายที่คุณเรียก
เอา
กรุณาตรวจสอบเลขหมาย
ขึ้นไปไหม
ทีแรกคิดว่างานหมูครับ ที่ไหนได้โทรไม่ติด งานนี้เลยต้องกลับขึ้นไปขอข้อมูลจากพี่เจ้าหน้าที่กันอีกครั้งหนึ่ง
โอเคขอบพระคุณมากครับพี่
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ตึกสิบสองเนาะ
สิบสองชั้นสี่
ชั้นสี่
เดินหากันอยู่สักพักในที่สุด ก็เจอครับ
นู่น
เจอแล้วครับตึกสิบสอง ชั้นสอง มีชั้นสามนะ
ที่นี่หรือเปล่า หนึ่งสิบสองทับหนึ่ง ใช่ไหม
เจอตึกแล้ว ทีมงานก็รีบพุ่งไปยังห้องเป้าหมายทันที แต่ก็มีอันทำให้เราต้องเจอกับอุปสรรคบางอย่างเข้าให้แล้วล่ะครับ
เหมือนว่าจะอยู่ในกรงเลยพี่เต้ยเดี๋ยว
ครับผมมาจากเพจอีเต้ยอีจันหนูอาจจะมาตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกัน
อ๋อ
แม่เขาอาจจะตามหาลูกชาย เขาให้เต้ยมาติดต่อที่ตึกนี้
สามสิบ
เต้ยรบกวนพี่ไปเคาะให้หน่อยได้ไหมเต้ยกลัวหมาบาร์บี้
แป๊บนึงพี่
ได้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  รบกวนพี่หน่อย
ได้ค่ะ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เจอชั้นไหนไม่เจอเจอชั้นเป้าหมายเนี่ย
เจรจากับบ๊อบบี้อยู่สักพักก็ได้ขึ้นไปครับ แต่พอถึงหน้าห้องเป้าหมายแล้วปรากฏว่าตอนนี้ประตูถูกล็อกบ้านไม่มีคนอยู่ครับ
คะ
พี่มีไลน์เขาเหรอโอเคโอเคได้เต้ยรบกวนหน่อย
ใช่ใช่ค่ะ
ตกใจนึกว่ามาหาเรา
เขาเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนร่วมห้องเลยข้างๆห้องกันเนี่ยเขามีไลน์แต่ว่าตรงเนี้ยมันล็อกประตูไว้อะ เขาไม่อยู่เลยเหรอ
ใช่เขาไม่ค่อยเห็นเขามามา
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะพี่เขาอ่ะ
ไม่มีคนอยู่ที่ห้องนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะไลน์ถามให้
นะคะ
บอกพี่ขออย่าไปใกล้ไอ้อะไรนะบ๊อบบี้ เดี๋ยววิ่งพรวดมาบ๊อบบี้
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลพี่รัฐค่ะ ฮัลโหล
ค่ะ
อ๋อพอดีมีเพจชื่ออะไรนะอีจันมาเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเขาหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ มีอะไรเหรอคะ
พี่รัฐพี่รัฐผมชื่อเต้ยนะครับ
ค่ะ
ครับผมจากเพจอีเต้ยอีจันพี่รัฐครับเพจเออเพจของเต้ยเนี่ยเขาเอยทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันนะครับพี่รัฐ
พลัดพรากจากกัน
ใช่ใช่ใช่แล้วทีเนี้ยมีคุณแม่คนหนึ่งให้ช่วยตามหาลูกชายให้หน่อยอะไรเงี้ย
ลูกชายเขาชื่ออะไรคะ
ชื่อแบงค์แก้ววงครับพี่เออวงแก้ว
แบะ เอ้าเหรอ
มี ใช่มีชื่ออยู่ที่บ้านเลขที่นี้ครับพี่รัฐพี่รัฐเป็นเจ้าของห้องใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะมีชื่อนี้อยู่ในทะเบียนบ้านพี่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะ มีมีเดี๋ยวนะคะคุณใจเย็น
หรอ
แบงค์วงแก้วที่เราตามหามีชื่ออยู่ที่นี่จริงๆ แต่จะใช่แบงค์ลูกของแม่จิ๋มหรือเปล่า อันนี้ต้องลุ้นอีกทีครับ
มีค่ะแต่ว่าคือชื่อเขาอยู่ที่ทะเบียนบ้านแต่เขาไม่ได้อยู่กับกับกับเรา
โอเค หรอ
ใช่
เออเดี๋ยวนะพี่พี่
คือเขาเป็นเพื่อนหนูเอง
เอาหรอ
ใช่
พี่มีเบอร์ของพี่แบงค์ไหมอ่ะ
คือ คือมีค่ะแต่ว่า ก็มีอะค่ะแต่ขอเช็คกับเพื่อนนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับพี่ตอนนี้พี่รัฐอยู่ที่ไหนอะเต้ยไปหาพี่รัฐได้ปะ
อยู่ฝั่งพระนครนะคะ
<laughs> เอองั้นงั้นเอางี้เดี๋ยวเต้ยไปหาพี่รัฐไปคุยกับพี่รัฐก่อนก็ได้
เออ อ่าได้ค่ะ
เนาะโอเคจะได้ไว้ใจกันอีก step หนึ่งเดี๋ยวจะได้ไปโชว์หลักฐานด้วย <laughs> ว่าหนูมาเจตนาดี
อ่าได้ได้ได้โอเค
เนาะโอเค
อ่ารู้ว่าคุณแม่เข้ามาด้วย
ได้มาได้มาเต้ยเต้ยมาตามให้ก่อน สวัสดีครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ